สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้เป็นคลิป random นะคะ คลิป random คลิปนี้นะคะหัวข้อก็อย่างที่บอกเนาะคนที่เงียบไปหายไปไม่ได้คุยนี่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานคุณพลังงานเขานะคะปะทะกันดูนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ เราจะใช้ไพ่ Rider Waite เนาะตัดแบ่งครึ่งนึงนะคะอ่านไปพร้อมกับไพ่ Oracle นะคะโอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปของราศีใดราศีหนึ่งนะคะ หรือว่าไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาไป นำไปตัดสินใจนะคะ ในความสัมพันธ์ของตัวคุณเองนะคะ ไม่ได้บอกลัคนาราศีนะ แต่ฟังดูว่ามันตรงมันใช่หรือเปล่า ถ้ามันตรงมันใช่นะคะ ก็ ลองเอาไป adapt ดูนะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ เอ๊ะทำไมกล้องมันดูแบบเลนมัน มันช็อตอะ อืมเอาเท่าที่เห็นแล้วกันนะทุกคน โอเคแต่ได้ไพ่มาแล้วนะคะ <coughs> ด้านบนนะคะจะเป็นพลังงานของคุณนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นพลังงานของเขาสลับฝั่งกันได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าด้านบนเนี่ยเป็นพลังงานของเขานะคะอ่ะเริ่มกันเลยนะ แต่จะอ่านแนวนี้นะ เพราะว่า ไพ่แนวนี้มันไม่เห็นนะ พลังงานคุณนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขดีนะคะ อืม ของเขาล่ะ โอ้ ของเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะคะ อืม หรือว่าคนทั้งคู่เนี่ยมีใจตรงกันหรือเปล่าเนาะ มีลักษณะที่ว่ารู้สึกเหมือนต่างฝ่ายก็ต่างเป็นต่างเป็นความสุขหรือว่าเป็นอะไรที่มันเติมเต็มให้แก่กันหรือเปล่านะคะ แต่มองดูว่าช่วงนี้เนี่ย คุณกับเขานะคะ อาจจะอยู่กับครอบครัวนะคะ อืม ในบางคนบางกลุ่มนะ มีความเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยติดอยู่กับคอมมิชเมนต์นะคะ เพราะว่ามันขึ้นมาว่า สถานการณ์นี้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่มีความเชื่อมโยงกับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ลองดูว่าใช่หรือเปล่านะ คุณอาจจะมาถามถึงคู่แต่งงานของคุณเองก็ได้นะคะ หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นคู่ที่แต่งงานกับคุณนะคะ ก็หมายความว่าคุณเนี่ยอาจจะ ตกเข้าไปอยู่ในมือที่สามหรือเปล่า หรือว่าไม่รู้ว่าเขาเนี่ยแต่งงานไปแล้วนะคะ คุณเหมือนพร้อมที่จะแบบเปิดนะคะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง พร้อมที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองนะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ แต่ก็รู้สึกว่า มันเหมือนมีอะไรมากั้นอยู่ อืม คุณอาจจะไม่ได้รู้เรื่องราว ที่เขาเนี่ยไปแต่งงานก็ได้นะคะ เหมือนเขาไปคอมมิตเมนต์เหมือนไม่ได้มี เขาเรียกว่า ความคิดอะเออ ไม่ได้มี intention ที่ดีในการที่จะแบบเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็น commitment นะคะ หรือว่าเหมือนไม่ได้ตั้งใจยังไงก็ไม่รู้นะ เออ แต่ว่ามันก็เป็นครอบเป็นครัวกันแล้วด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือว่าบรรยากาศที่แต่เห็นนะคะว่าเอ่อฝั่งเขาเนี่ยดูเหมือนจะอยู่ใน commitment นะคะ ที่เรียกว่าแต่งงานแล้วนะคะ โอ้ทำไมไพ่กลับหัว <laughs> ปกติเราจะไม่อ่านไพ่นี้กลับหัวนะเออ playfulness เนาะฝั่งคุณนี่แบบว่ายังก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังกับเขาหรือว่ากับใครนะคะ ยังมีอาการแบบปกป้องตัวเองอยู่เนาะอืม หรือกับเขาก็ได้หรือคุณเองนะ รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย ยังไม่ได้รู้สึกจะจริงจังกับคุณ เขาดูเหมือนปกปิดหรือว่าปิดบังอะไร อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้นะคะ ที่ตัวคุณยังไม่รู้ว่าเขาเนี่ย อาจจะไป commitment กับคนอื่นแล้วนะคะ อืม make the effort นะคะ คุณก็เลยเหมือนรอ รอการยื่นโอกาสแล้วก็ยื่น offer ให้กับคุณ คุณก็โอเคที่จะแบบว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้จริงจังกับเขาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของอดีตได้นะ ให้คุณเอาไป adapt นะคะ อืม เนี่ยเหมือนกับว่านะ ตอนนี้เหมือนคุณทั้งคู่เนี่ย เหมือนกับมันหยุดในความสัมพันธ์กันไปนะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเพิ่งรู้แล้วก็ได้นะคะ ว่าเขาเนี่ยมีคนอื่นอยู่แล้วนะคะ เป็นเอ่อ The Empress ให้กับให้กับเขาอยู่แล้ว แล้วอะไรที่คุณเคยคิดว่าคุณเนี่ย อยากจะเป็นคนคนนั้นของเขาเนี่ย คุณรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่คุณแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะติดอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็มีมีลูกด้วยก็ได้เนาะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณสงสัยในความที่คุณมี intense หรือว่ามีเคมีกับเขาอะ่ะ อืม มันมีความสงสัยอยู่ในนั้น หรือว่าณตอนนี้ต่อให้เขานะคะ มีคนอื่นไปแล้ว ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยยังสามารถสื่อสารกับคุณได้หรือมีความรู้สึกว่าพลังงานคุณอะมันยังอยู่รอบๆตัวเขา มันเป็นแบบเคมีที่แบบมันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้หรือว่าเป็นชาวราศีกรกฎได้นะคะ เหมือนเขาอยากจะมีการเดินหน้านะคะ ในความสัมพันธ์นะคะมาหาคุณหรือว่าเดินหน้าในความสัมพันธ์หรืออความสัมพันธ์ของเขาเองนั่นแหละเนาะหรือว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะมีการเดินทางก็ได้นะคะ มีการเดินทางกันเกิดขึ้น หรืออีกนัยหนึ่งเนี่ย ตัวเขามีอะไรที่มันแตกต่างจากคุณ มันเลยทำให้คุณเนี่ยคิดมากคิดเยอะนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำไมมันถึงเป็นมาในรูปแบบนี้ ตัวเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ แต่คุณยังมีความเชื่อเนาะ เชื่อใจเขานะคะ หรือว่าเชื่อในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะ การที่คุณได้เจอกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณยังมีความเชื่อแล้วก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ตัวคุณหรือตัวเขาเนี่ยอาจจะมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปแล้วมันทำให้คุณกับเขาได้กลับมาเจอกัน หรือว่าได้ทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ตัวเขาเนี่ยพยายามที่จะแสดงออกนะคะ ว่าตัวเขาเนี่ยไม่พร้อมที่จะทำงานในความสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่าเหมือนเขาได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วนะคะ อืม โอ้เหมือนคนทั้งคู่ตัดสินใจเลยเนาะต่างคนก็ต่างตัดสินใจนะคะ เลือกในหนทางของตัวเองแต่มองว่าอย่างนั้นนะ เหมือนคุณเองก็ตัดสินใจนะคะ ตัวเขาเองก็ตัดสินใจ อืม <laughs> คุณยังเชื่อว่ารักครั้งนี้ยังเป็น true love อยู่นะคะ แต่ก็ไม่แน่นะ เหมือนเขามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองนะคะ อาจจะเป็นการปลดปล่อยตัวเองที่มีความรู้สึกผิดต่อคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันอาจจะมีผลกับความรู้สึกของคุณ หรือคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาตัดสินใจอะไรลงไป แล้วก็เหมือนเขาเงียบหายไปเฉยๆ เพราะว่าหัวข้อที่เราเปิดในวันนี้ก็คือทำไมเขาเงียบหายไปเนาะ แล้วก็การเงียบหายไปของเขาคืออะไรนะคะ อืม คนที่เงียบหายไปใช่ไหมเออ มีความเป็นไปได้ว่าเขาไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ แล้วก็เหมือนกับปุบปับฉับพลันนะคะ ในการที่จะเอ่อ commitment กับฝั่งนู้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ มีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นการตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้เป็นไปได้นะคะ แต่คุณยังเหมือนแบบ อืม ยังไม่จบอะความความรักมันก็ยังอยู่ตรงนั้น แต่ว่าความสัมพันธ์มันก็คือจบไปแล้ว เนี่ยเหมือนคุณแบบก็ไม่ได้หวังอะไรแล้วเนาะอืม แต่ก็แปลกนะ พอเหมือนคุณไม่ได้คาดหวังอะไรอะเหมือนตัวเขาฝั่งนู้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในชีวิตกระทันหันเหมือนกันนะคะ จากที่คุณแบบเคยรอเขาเฝ้ารอเขาจนตอนนี้เหมือนคุณเหมือน เหมือนหมดหวังที่จะรอแล้วเลิกรอนะคะ แต่เขาบอกว่า very soon อะมันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาณตอนนี้เนี่ย มันแต่มองว่ามันเป็นมันมีผลกับคุณนะ หรืออาจจะเกิดจาก คุณก็ได้นะคะ ที่เป็นต้นเหตุ แต่ไม่ได้มองว่าคุณไป แยกทางอะไรยังไงนะ แต่มันเหมือนกับโชคชะตาระหว่างคุณกับเขาอะ การที่คุณเปลี่ยนความคิดเนี่ย มันทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนนะคะ พอคุณเลิกหวังกับเขาแล้วไม่ได้ติดต่อหรือว่า friendly หรือไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาแล้วเนี่ย มันเหมือนกับบางอย่างในชีวิตเขามัน มันก็พลิกผันเปลี่ยนไปเหมือนกัน <laughs> ไพ่ soulmate นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าตัวเขาเพิ่งเหมือนกับจะตื่นอะตื่นรู้ว่าเหมือนเขาอยู่ใน commitment แต่แต่ไม่เห็นนะว่า commitment เขามันจะแย่หรืออะไรนะคะ มีแค่ไพ่ The Empress กับหัว ก็มีความเป็นไปได้ว่าคนที่เขาเนี่ยคาดหวังเอาไว้เนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดการ คิดว่าคนนี้จะเป็นแม่ศรีเรือนหรือว่าเป็นแม่ที่ดีของลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มองเห็นว่าคนคนนี้ดีกว่าคุณนะคะ คิดว่าคนคนนี้มี potential มากกว่าอะไรเงี้ย เพราะยังไงเนี่ยคุณก็คงจะรักเขาแล้วก็ไม่ไปไหน ตัวเขาเนี่ยก็เลยเหมือนได้ไปเลือกคนอื่นเนาะ อืม แล้วก็สุดท้ายเหมือนกับคนนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด แล้วก็มันมีเคมีแหละ มีความแบบเออ มันโบ๊ะบ๊ะกัน มันโอเคอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆ เหมือนเขาเองก็อยากจะวิ่งหนีความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาจะมีการปลดปล่อยตัวเองออกจากความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มันมีเกิดเหตุการณ์ The Tower ขึ้น แล้วก็ไพ่ Soulmate ขึ้น เหมือนตัวเขาเองจะรู้ตื่นว่าคนไหนคือคู่ของเขา แล้วก็คนไหนคนที่เขาต้องการนะคะ อืมไม่ได้อ่านจะเชียร์เลยนะคะ แต่ว่าไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้จริงๆเนาะเนี่ยตัวคุณเลิกสิ้นหวังนะคะ เลิกหวังกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็อาจจะมีการใช้ชีวิตของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้คิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ได้สนใจว่าเอ่อไม่ได้คือคุณไม่ได้สนใจอะว่าเขาจะไปทำอะไรเนาะเหมือนกับชีวิตคุณนะตอนนี้ปัจจุบันนี้คือคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขานะ มันเลยทำให้เหมือนกับว่าคุณเห็นไหมคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีเสน่ห์เฉยเลยนะคะ เออในการที่แบบว่าจะรักตัวเองเนี่ยเขาก็มองเห็นว่าคุณเนี่ย ดูเหมือนรักตัวเองเนาะ การที่เขาทิ้งคุณไปกลับกลายเป็นว่าตัวเขาเองที่รู้สึกเคว้งคว้าง ไม่มีคุณนะตรงนี้แล้วเขาไปใช้ชีวิตเต็มที่กับคนอื่น มันเหมือนขาดอะไรไปนะคะ แล้วเขาก็มองเห็นว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง จริง ๆ แล้วความสัมพันธ์นี้ถ้ามันเคย toxic นะ มันอาจจะเกิดจากตัวเขานี่แหละ เขาอาจจะเพิ่งรู้ก็ได้นะคะว่ามันไม่ได้เกิดจากคุณเลย มันเกิดจากการที่เขาเนี่ย คิดว่า คนอื่นจะดีกว่าคุณ คิดว่าคนอื่นมี potential มากกว่า คนอื่นดูดีกว่า แต่ท้ายที่สุดพอเขาพอคุณเนี่ย ไม่มีเขานะคะ คุณใช้ชีวิตด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็ไม่เขาไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตคุณอ่ะ คุณกลับดูดึงน่าดึงดูดมากกว่านะคะ เหมือนตัวเขาก็อยากจะออกมาจากความรู้สึกนี้นะ อืม ความรู้สึกที่เริ่มรู้สึกว่า อยู่กับคนโน้นก็คือแบบเหมือนมันไม่ใช่อะไรเงี้ย เออ ต้องกลับมา healing มาเยียวยารักษาตัวเอง เพราะว่าเกิดเหตุ Tower ขึ้นนะคะ มีอะไรกระทันหันบางอย่างอะในความสัมพันธ์ของเขาอะอืม มันเลยทำให้เขาแบบ เนี่ย เพิ่งจะรู้ว่าใครคือคู่นะ ใครคือคนที่ตัวเองต้องการจริง ๆ นะคะ อ่ะ มาดูพลังงานที่เหลือนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เหมือนคุณเนี่ยไม่ได้อยากจะให้โอกาสกับเขาแล้วเนาะ เพราะว่าคุณเองก็พอจะอยู่ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ที่แบบว่าไม่มีเขานะคะ ไม่จำเป็นต้องคุยไม่คุณไม่มีอะไรที่จะพูดกับเขาเลยอะ่ะ คุณไม่ไม่ได้อยากได้ไม่เรียกร้องไม่อะไรทั้งนั้น ไม่ได้ขอกะไม่ได้ขอความช่วยเหลือหรืออะไรเลยนะคะ ตัวเขาเองต่างหากที่รู้สึกว่าเขาอยากขอความช่วยเหลือจากคุณ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ชีวิต หรือว่า mental ความคิดความรู้สึกของเขาอะ่ะ มัน balance ได้เพราะมีคุณเคยอยู่ข้างๆ แต่ณตอนนี้พอมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา ตัวเขาเหมือนจัดการอะไรไม่ได้ หรือจัดการก็คือมันทำได้ยาก เขาอาจจะต้องการคำแนะนำจากคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะเคยแนะนำอะไรให้กับเขาได้เนาะ แต่คุณก็บอกว่าไม่ไหวอะ่ะ เพราะตัวคุณเองเนี่ยไอ้ที่ผ่านมาก็คือเจ็บมาก เจ็บมากอยู่แล้วจากเขานะคะ การที่จะมา entertain เขาหรือจะให้ความช่วยเหลือกับเขาเนี่ย คือคุณก็ไม่มีอะไรจะให้แล้ว ไม่มีโอกาส ไม่มีคำพูดใด ๆนะคะ อืม ตัวเขาก็ได้แต่เศร้าเสียใจเนาะ แล้วก็เสียดายกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่มัน แบบพังพังลงไปแล้วอะ่ะ อืม ก็ไม่รู้จะแก้ไขเหตุการณ์กลับมาได้ยังไง แต่จริงๆเหมือนคุณกับเขาก็ยังมีใจให้กันนะ เพราะว่าแต่มองเห็นถ้วยสองถ้วยที่เหลือนะคะ ถ้าถ้วยสองถ้วยที่เหลือมันพูดถึงสองถ้วยเห็นไหมไพ่คู่กัน คือจริงๆคุณและเขามันยังมีความเป็นคนรักกันอยู่ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วยเหตุการณ์ ด้วยความที่ hurt กันไป hurt กันมา มันเลยทำให้ตัวคุณอ่ะอาจจะเหนื่อยแล้วนะคะ เหนื่อยล้าในความสัมพันธ์แล้วก็อยากจะหยุดพักสักทีเนาะ เพื่อที่จะได้แบบรักษาแผลใจที่มันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะเอาโอกาส นะคะ หรือว่าเวลาของตัวเองเนี่ยที่แบบหลังจากที่มีการเยียวยารักษาแผลใจเนี่ย เหมือนคุณอยากจะไป offer ที่อื่นนะคะ หรือว่าอยากจะเอาเวลาเนี่ยไปทำงาน เอาไปเริ่มต้นหาประสบการณ์หรือหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตมากกว่า มากกว่าที่จะให้เขา และตอนนั้นแหละคุณจะได้รับข่าวจากเขา อืม เขาก็จะอดทนไม่ไหว เขาอาจจะมีการแบบเห็นคุณอยู่เรื่อยๆเนาะว่าคุณแบบเออดูดีแค่ไหน เพราะว่าการที่เขาเห็นคุณมันก็ชัดเจนว่าคุณอ่ะดูแบบดูมี attraction อ่ะ ดูดึงดูดกับเขามากนะคะ อืม เขาเลยอาจจะทำให้เขารู้สึกเสียดาย เพราะว่าตอนนี้เหมือนคุณไม่ cooperate แล้ว คือไม่ไม่ทำงานในความสัมพันธ์กับเขาแล้วไม่ว่าเขาจะมามุกไหนคือคุณตัดเขาทิ้ง ชัดดูชัดเจนว่าคุณแบบไม่อยากอะไรกับเขานะคะ ด้วยความที่คุณอ่ะไม่อยากให้เขากลับเข้ามาทำทำให้คุณรู้สึกเจ็บแบบนั้นอีกนะ เพราะกว่าที่คุณจะผ่านมาได้เนี่ยคือการหายการเงียบไปของเขาโดยที่มันไม่มีคำตอบ แล้วอยู่ดีๆก็กลับมาเนี่ย คือมัน มันเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์อะสำหรับคุณอะเนาะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณไม่น่าจะให้โอกาสกับเขา แต่มองว่าอันเนี้ยโอกาสเนี้ยมันอาจจะเป็นโอกาสที่คุณอยากให้ตัวเองนะคะ หรือว่าคุณได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆในชีวิตก็ได้ มันเลยทำให้คุณเนี่ยอยากจะไปโฟกัสกับสิ่งนั้นมากกว่า เพราะแบบนี้นะคะ มันเลยทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีการติดต่อกลับเข้ามานะ อืม คนที่เงียบหายไป คนที่เงียบไปเฉยๆเนี่ย น่าจะมีการติดต่อนะคะ อืม เนี่ยคุณเหมือนมีการลงทุนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเงินนะคะ แล้วก็เหมือนรอการคุณรอลุ้นมากกว่า รอลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณกำลังทำแล้วมันกำลังจะได้ผลนะเออเหมือนกำลังจะได้เงินนะคะ เนี่ยคุณน่าจะสนใจเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า แล้วเขาก็มองเห็นว่าคุณแบบไม่พร้อมจะคุยกับใครนะ ตัวตัวเขาเองคุณก็ไม่ได้อยากคุยอะไรด้วยแล้วนะคะ เหมือนคุณโฟกัสที่ตัวเองนะ แล้วก็แบบว่าไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งนะคะ มาแย่งเวลาที่คุณกำลังทำงานหรือว่าทำเงินณตรงนี้อยู่นะ คุณดูชัดเจนมากแต่ว่านะ คุณน่าจะแสดงออกบางอย่างนะคะทำให้เขามองเห็นว่า ช่วงเนี้ย ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เวลาที่เขาจะแบบเข้ามาหาคุณ แต่อาจจะมีการทักทายนะ มีการทักทายหรือว่ามีการแบบ ส่งสัญญาณบางอย่างเพื่อให้คุณได้รับรู้ว่าเขายังไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ว่าเขาดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะ ยังไม่กล้าเข้ามาเต็มตัวขนาดนั้นหรอก ยังไม่กล้าเข้ามาคุย อาจจะได้แค่มีการส่องหรือว่า มองหา searching หา ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับคุณนะคะ ก่อนที่จะกลับเข้ามา อย่างนี้ก็เป็นไปได้เนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตพลังงานคุณ พลังงานเขา คนที่เงียบหายไป คนที่หายไปเฉยๆเนาะ คนที่แบบว่าไม่ได้ติดต่ออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็น่าจะ ถ้าต้นเรื่องอ่ะ มันเป็นประมาณนี้ ปลายเรื่องมันก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้คุณเอาไป adapt เอาเนาะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ อย่าเอาไปตัดสินนะ มันก็แค่เป็น general reading แต่ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวจริงๆนะคะ ก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับเราได้ตอนนี้แต่เปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ เป็นอัดคลิปแบบตอบคำถามนะคะ เป็นการอ่านเรื่องราวแบบนี้เลยนะคะ เป็นการอ่านเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคลิปนะคะ ไม่ได้แบบถามมาตอบไป yes no โอเค คือไม่ใช่นะคะ เราอ่านให้ใครจนกว่าเราจะรู้นั่นแหละ เพราะเราก็เป็นคนที่อยากจะรู้เรื่องชาวบ้านนะคะ เราก็จะแบบถามจนกว่าจะได้คำตอบอะไรเงี้ย อืม ถ้าไม่ได้คำตอบเราก็จะอธิบายไพ่บริเวณรอบๆให้กับทุกคนได้แบบเอาไป ใช้พิจารณาใช้พิจารณานะคะ ก็สนใจก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามานะคะ ดูดวงส่วนตัวก็ยังรับอยู่นะคะ ก็ ถ้าสมมุติคุณโอนปุ๊บก็ สี่สิบแปด ชั่วโมงได้รับคำตอบไม่เกินนี้นะคะ ถ้าแต่ว่างแต่ก็ทำให้เลย แต่ถ้าไม่ว่างหรือว่ามีคิวอยู่ ก็อาจจะประมาณนี้ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย